อย่ามัวแต่เพลิน มันเพลินมาหนักหนาสาหัสกี่ภพกี่ชาติแล้ว รู้จักพอสักที เป็นเวลาที่จวนตัวแล้วนะศาสนาพุทธจะยั่งยืนสักแค่ไหนเราไม่รู้เลยนะ มันเสื่อมถอยลงไปเยอะแล้วนะทั้งพระทั้งโยม สัทธรรมปฏิรูปเต็มไปหมดเลย มีโอกาส ฟังธรรมแล้ว ลงมือปฏิบัติให้ได้ ทุ่มให้เต็มที่เลยนะ โอกาสที่จะเจอศาสนาพุทธมีไม่มาก เวลาของเราในชีวิตนี้ก็มีไม่มากนะ อดทน อย่าตามใจกิเลส อย่ามัวแต่หลงโลกโลกไม่มีอะไร โลกมันเหมือนเหยื่อตกปลาแล้วเราก็เป็นปลาหน้าโง่กินเหยื่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วนะ